โครงการสุขชีวี วิถีพุทธในชุมชนเมือง ยุค 4.0 กระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน ปัจจุบันได้เข้าสู่ยุคไทยแลนด์ 4.0 สังคมไทยได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ปัญหาวิกฤตของประเทศไทยที่กำลังเกิดขึ้น ในด้านสังคม วัฒนธรรม การเตรียมความพร้อม ด้านกำลังคน และการสร้างเสริมศักยภาพของประชากรในทุกช่วงวัย เพื่อพัฒนาประเทศให้เป็นไปอย่างยั่งยืน เราจะช่วยส่งเสริมอย่างไร ให้คนไทยยุค 4.0 นี้มีสุขภาวะ สุขชีวิตที่ดี โดยเฉพาะเยาวชน และคนวัยทำงาน
ในฐานะที่เป็นอาจารย์อยู่ในมหาลัยสงฆ์นะคะก็จะมีพันธกิจของมหาลัยที่จะต้องบูรณาการศาสตร์นะคะในพระพุทธศาสนาเข้ากับศาสตร์สมัยใหม่นะคะแล้วก็พันธกิจอย่างหนึ่งก็คือการบริการวิชาการแก่สังคมนะคะโดยประยุกต์ใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการหล่อหลอมคนในสังคมนะคะจิตใจนะคะ มันมีคำว่าชุมชนเมืองอยู่ด้วยนะคะก็สนใจพื้นที่ส่งเสริมสุขภาวะสำหรับเยาวชนส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเราก็สนใจพื้นที่ที่ส่งเสริมสุขภาวะสำหรับคนวัยทำงานวัยผู้ใหญ่ซึ่งก็เป็นโจทย์ที่มองเห็นว่านะคะคนวัยผู้ใหญ่ตอนนี้สังคมอาจจะเร่งรีบอาจจะต้องการที่จะหามุมพักผ่อนของตัวเองซึ่ง สำหรับพื้นที่เยาวชนนะคะเราก็มองว่าวัดสุทธิวรารามนะคะมีศูนย์การเรียนรู้และพัฒนาสังคมอยู่ในวัดด้วยนะคะหลายกิจกรรมที่โฟกัสไปที่เยาวชนนะคะเราก็เลยมาศึกษากระบวนการถอดบทเรียนนะคะ เราก็มองเห็นว่าหลายกิจกรรมนะคะที่ส่งเสริมอย่างเช่นดูหนังตามหาแก่นธรรมก็จะมีศิลปิน ที่มีชื่อเสียงมาร่วมเสวนามาดูหนังร่วมกับเยาวชน ซึ่งทุกกิจกรรมตรงนี้เราจะเห็นบทบาทของพระสงฆ์ในการเป็นผู้นำนะคะโดยท่านเจ้าอาวาสพระสุธีรัตนบัณฑิตซึ่งท่านก็มีบทบาทเป็น ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพุทธศาสตร์ด้วยท่านจะร่วมเสวนากับเยาวชนวัดไหนที่จะ ร่วมกันส่งเสริมเยาวชนก็สามารถเอารูปแบบโมเดลกิจกรรมที่ศูนย์การเรียนรู้ไปใช้ได้นะคะซึ่งถือว่าเป็นการถอดบทเรียนระยะที่1ของการวิจัย ทีนี้พอระยะที่2เราก็จะประเมินผลสัมฤทธิ์ด้วยการที่มหาลัยสงฆ์นะคะตอนนี้การทำงานก็ต้องบูรณาการกับศาสตร์ข้ามหลักสูตรด้วยภายในมหาลัยก่อนที่จะออกมาข้างนอกดังนั้นก็เขียนโครงการบริการรับใช้สังคมร่วมกับหลักสูตร พุทธจิตวิทยานะคะระดับปริญญาโทปริญญาเอกกับหลักสูตรสันติศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกที่เราเขียนโครงการรับใช้สังคมร่วมกันนะคะแล้วส่วนอีกโครงการหนึ่งเราก็จะเป็นออกแบบกิจกรรมสำหรับพื้นที่เยาวชนซึ่งครั้งนั้นเราได้ออกแบบเราก็มองเห็นว่าเอ๊ะยุค 4.0 เนี้ยเราจะส่งเสริมเยาวชนรุ่นใหม่อย่างไรให้มีภาวะผู้นำด้วยเราจะทำอย่างไรให้เยาวชนเข้าใจรับรู้ความสามารถของตนเองแล้วก็รู้เท่าทันในการใช้ชีวิตในยุคเทคโนโลยีเขาเรียกว่าเด็กต้องกินอยู่ดูฟังเป็นนะคะแล้วก็จะออกแบบกิจกรรมที่หล่อหลอมจิตใจของเขาผ่านกระบวนการกิจกรรมของเรานะคะซึ่งกระบวนการส่งเสริมการเรียนรู้นะในสังคมเมืองจำเป็นต้องมีโรงเรียนวัดและก็บ้านด้วยบ้านนี้อาจจะเป็นชุมชนก็ได้หรือเป็นครอบครัวก็ได้กิจกรรมที่เราทำครั้งนั้นนะคะก็จะเป็นเรื่องของภาวะผู้นำนะคะพัฒนาตนเพื่อเสริมสุขภาวะของเขานะคะโดยใช้โมเดลว่าภาวะผู้นำต้นแบบในใจในยุค 4.0 คืออะไรนะคะในการออกแบบกิจกรรมครั้งนั้นนะคะเราจะให้นิสิตปริญญาโทปริญญาเอกทั้งสองหลักสูตรนะคะมาร่วมเป็นพี่เลี้ยงในกลุ่มนะคะแล้วก็กิจกรรมก็ให้เด็กนำเสนอต้นแบบในใจของเขานะคะว่าเขาอยากจะเป็นผู้นำที่ดีอย่างไรในอนาคตที่จะช่วยพัฒนาประเทศชาตินะคะโดยมีโจทย์ให้เด็กต้องดีไซน์ด้วยนะคะว่าในกระบวนการที่จะข้ามไปเป็นผู้นำเนี้ยเด็กๆจะมีกระบวนการพัฒนาตนเองอย่างไรที่เราจะใช้หลักธรรมประจำใจของเราที่จะขับเคลื่อนภายในให้เขาเป็นคนดีได้อย่างไรซึ่งเด็กก็ประทับใจในกิจกรรมเกิดแรงบันดาลใจแล้วอยากให้มีกิจกรรมนี้อีกนี่เป็นผลประเมินจากเยาวชนนะคะแล้วก็จะมีผลประเมินตัวชี้วัดก็พบว่าเยาวชนก็มี พัฒนาการทางด้านกายศีลจิตปัญญาเพิ่มสูงมีความสุขเพิ่มขึ้นหลังจากมาร่วมกิจกรรมกับเราสัปปายะภายนอกที่จะให้เกิดสัปปายะภายในใจคนนะต้องสร้างบริบทหรือบรรยากาศการเรียนรู้ให้กับเยาวชนด้วยนะ มีรีสอร์ทอันหนึ่งนะคะอโยธยาวิลเลจนะคะซึ่งเขาก็จะมีเพจของเขาเพจของคนดีศรีอยุธยาเปิดพื้นที่ให้บ้านซึ่งในฐานะเป็นรีสอร์ทให้กับคนวัยทำงานจนถึงผู้สูงอายุทั่วไปให้มาใช้พื้นที่ปฏิบัติธรรมทุกเดือนซึ่งเป็นหลักสูตรที่ไม่ได้เข้มงวดมากนะคะก็จะมีกิจกรรมปฏิบัติธรรมจิตประภัสสรเจ้าของหรือผู้ประกอบการเนี่ยเห็นความสำคัญว่าการพัฒนาจิตและปัญญาเนี่ยสำหรับคนวัยทำงานนี่สำคัญมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้กับชีวิตนะคะทีนี้โจทย์ของมหาลัยสงฆ์ล่ะจะไปร่วมส่งเสริมอะไรให้กับเขาบ้างเขาก็จะมีพระวิทยากรไปบรรยายนะคะส่วนสิ่งที่เขาต้องการก็คือเขาอยากได้อาจารย์จากมหาลัยสงฆ์ต้องการวิทยากรที่เป็นฆราวาสทั่วไปที่เป็นคฤหัสถ์เพราะว่าปัญหาของคน วัยทำงานทั่วไปบางครั้งเขาก็จะมีปัญหาในเรื่องครอบครัวบ้างปัญหาเศรษฐกิจบ้างบางคำถามอาจจะไม่กล้าที่จะถามพระสงฆ์นะคะในฐานะผู้วิจัยด้วยนะคะก็รวมอาจารย์กับนิสิตไปร่วมทำกิจกรรมด้วยโดยไปให้ความรู้เรื่องธรรมะแล้วก็ไปเผยแพร่ถือว่าเป็นบทบาทในการบริการวิชาการด้วยเพื่อพัฒนาจิตและปัญญา กิจกรรมที่เรา ไปร่วมทำนะคะก็จะเป็นกิจกรรมปฏิบัติธรรมซึ่งปกติทางอโยธยาจะไม่จัดคอร์สยาวๆส่วนผลสัมฤทธิ์ในโครงการที่เราไปร่วมด้วยกันก็คือการไปร่วมเป็นวิทยากรบรรยายธรรมประจำเดือนนำนิสิตปริญญาโทเข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยการที่ไปร่วมกิจกรรมนี้ก็จะเกิดการต่อยอดทางวิชาการด้วยอย่างนิสิตที่เราพาไปลงพื้นที่ด้วยกันเขาก็สามารถทำวิทยานิพนธ์ของเขาได้ซึ่งเป็นการต่อยอดสิ่งที่จะต้องเติมเต็มเมื่อมาปฏิบัติธรรมอาจจะมีลูกหลานอยู่ที่บ้านไม่สะดวกที่จะหาพี่เลี้ยงเขาต้องการมาเป็นครอบครัวก็เป็นที่มาของหลักสูตรโปรแกรมพัฒนาคุณภาพชีวิตสำหรับครอบครัวนะคะวิทยานิพนธ์เล่มนี้ก็ได้ทำเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนี่คือการต่อยอดที่เราเปิดพื้นที่เชื่อมโยงนะคะสร้างเครือข่ายโดยให้มหาลัยสงฆ์ในฐานะสถาบันการศึกษาร่วมกับผู้ประกอบการบ้านในการร่วมกันสร้างเครือข่ายส่งเสริมสุขภาวะสุขชีวีของคนในสังคมนะคะสำหรับวัยผู้ใหญ่วัยทำงานนะคะ ส่วนการวัดผลสัมฤทธิ์นะคะซึ่งเราก็วัดคอร์สจากในรูปแบบการวิจัยนะคะก็จะมีเครื่องมือประเมินความสุขนะคะซึ่งสร้างมาจากหลักภาวนา4นะคะเราก็ไปประยุกต์ใช้ว่าปฏิบัติธรรม7 คืน 8 วันแล้วเขามีความสุขในการดำเนินชีวิตสูงขึ้นมากน้อยเพียงใด ผลวิจัย กลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมกลุ่มนี้มีความสุขมากขึ้นมากกว่าก่อนที่เข้าร่วมปฏิบัตินั่นหมายความว่าเขารู้สึกสบายใจมีความสงบและมีพลังใจที่จะนำ สติหรือหลักสมาธิที่เราได้หล่อหลอมตรงนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
โมเดลสุขชีวีวิถีพุทธในชุมชนเมืองยุค 4.0 จากผลวิจัย การที่บุคคลจะมีสุขชีวีวิถีพุทธจำเป็นต้องประกอบด้วยปัจจัยภายนอกที่สนับสนุน ในที่นี้เรียกว่า ปรโตโฆสะ ได้แก่ หลักกัลยาณมิตร และหลักสัปปายะ 7 ที่เกื้อหนุนให้เกิดปัจจัยภายใน นำไปสู่ความสุขในการดำเนินชีวิต ผ่านกระบวนการการเรียนรู้ร่วมกัน ประสานพลัง บ้าน วัด โรงเรียน โดยทั้งสองพื้นที่มีจุดร่วมในการสร้างสุขชีวีวิถีพุทธ ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน ประกอบด้วย 1. ลักษณะพื้นที่สัปปายะทางสังคม 2. การออกแบบกิจกรรมพัฒนาจิตและปัญญา 3. สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมความรับผิดชอบต่อสังคม โดยมีการดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาวะของคนในสังคม ให้มีคุณธรรมจริยธรรม และส่งเสริมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี พัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม อยู่ร่วมกับสังคมอย่างมีความสุข นำไปสู่การสร้างรูปแบบการดำเนินชีวิตให้มีความสุขในชุมชนเมืองต่อไป